สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่นะคะ ชั่วโมงที่ 10 ของวิชาศิลปะนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เนื้อหาที่ครูจะสอนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ของศิลปินนะคะ แต่ก่อนที่เราจะได้เรียนกัน เดี๋ยวขอเช็คชื่อนักเรียนนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ใครมาแล้วนะคะ ส่งเสียงบอกครูด้วยนะคะ นักเรียนนะ เลขที่1นะคะณัฐนันท์มาหรือยัง ยังไม่มา ทวีศักดิ์อยู่ไหมคะ
มาครับ อยู่ครับ
ธนพล
มาครับ
ธนากร
มาครับมาครับ
ธีรโชติ
มาครับ
ปรีดี
มาครับ
รพิพัฒน์ชัยนอก ยังไม่มา อนุชัย อานนท์มูลย่าแพรก
มาครับ
กันนิกาม่วงพับ
มาค่ะ
ณธิดาภูผักแพ้ว
มาค่ะ
นิตยาคุ้มดี ปันทิตาบุญมี
มาค่ะ
ปิยดาหุ้มไหม
มาค่ะ
พรพิมลพุทธรักษา
มาค่ะ
พิมนดาพิสุทธิรัตน์
มาค่ะ
วรัญญาบัวพา บัวพามาแล้วใช่ไหมลูกเมื่อกี้นี้ที่บอก วรัญญาหาป้อง
มาค่ะ
สุภานีผมเหมาะ
มาค่ะ
อรพินศรีเผือด
มาค่ะ
แล้วก็ธนทรเหมือนม่วงนะคะ
อาจารย์เลยชื่อหนู
ชื่ออะไรเอ่ย พิมนดาอ่ะไปแล้วนี่ หนูชื่ออะไรคะ
อรสาค่ะ อรสา
อะไรนะคะ อรสาบุญสารอ๋อโอเค อรสาบุญสารมาแล้วนะคะนักเรียนนะคะ วันนี้บทเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของทัศนธาตุและหลักการออกแบบไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์ทัศนศิลป์ของศิลปินนะคะทำไมนักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินนะคะ เป็นเพราะว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนในวิชานี้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมีการสร้างสรรค์งานศิลปะเองนั้น อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องของตัวอย่างที่ดีก่อนนะคะ ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ของศิลปินนะคะ จะมีรูปแบบและวิธีการการสร้างสรรค์เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แบบด้วยกันลูกได้แก่ 1 นะคะ รูปแบบเหมือนจริง 2 รูปแบบแบบตัดทอน 3 รูปแบบเหนือจริง แล้วก็สุดท้ายก็คือรูปแบบนามธรรมซึ่งมีรายละเอียดวิธีการสร้างสรรค์นะคะดังนี้นักเรียนการสร้างสรรค์แบบเสมือนจริงเนี่ยนะคะก็คือการสร้างสรรค์รูปแบบที่ตาที่เห็นเนี่ยหรือเหมือนธรรมชาติทั้งรูปร่างรูปทรงน้ำหนักแสงเงาสีสันซึ่งผู้สร้างสรรค์เนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างสรรค์ผสมผสานทักษะประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกเพื่อให้มีงานทัศนศิลป์เนี่ยมีคุณค่าความงามความคิดและก็อารมณ์ความรู้สึกอย่างแท้จริงอย่างในรูปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือการสร้างสรรค์นะคะงานเสมือนจริงอย่างในรูปก็คือเป็นการวาดรูปคนนะคะเหมือนกับต้นแบบที่เขามานั่งให้วาดนะคะ อันนี้แล้วก็แนวทางการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แบบเสมือนจริงแบบเหมือนจริงก็คือนะคะมีขั้นตอนดังนี้ก็คือ1ก็คือนักเรียนจะต้องกำหนดแรงบันดาลใจนะคะเป็นการนำเอาความรู้สึกที่ประทับใจหรือสะเทือนใจที่มีความรู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องราวในการแสดงออกนะคะเช่นนักเรียนประทับใจในธรรมชาติแล้วก็ความงามของนกอย่างเงี้ยนักเรียนก็เลยเกิดนะคะความรู้สึกอยากจะวาดนกและก็สิ่งแวดล้อมขึ้นมาหรือไม่ก็ ในการจบชั้นเรียนนะคะอย่างเช่นปีนี้นักเรียนต้องจบม.3 แล้วใช่ไหมนักเรียนอาจจะประทับใจเพื่อนคนหนึ่งมากนะคะอย่างบางคนอย่างเงี้ยนะคะประทับใจในตัวของอรสามากก็นะคะ วาดรูปของอรสาให้กับอรสาเองนะคะนั่นเรียกว่าเหมือนจริงนะคะต่อมานะคะหลังจากที่เราเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะวาดภาพแล้วต่อมาคือการร่างภาพให้มีขนาดสัดส่วนนะคะที่เหมือนจริงเขาก็จะอย่างเช่นถ้าเรามีรูปภาพนะคะของเพื่อนนะคะเราก็ จะเอารูปภาพนั้นมาจากนั้นเราก็จะตีตารางช่องเดี๋ยวครูจะสอนนะคะในเรื่องของการ sketch design ขึ้นมานักเรียนก็จะเข้าใจว่า เนาะมันเป็นการย่อส่วนนะคะเข้ามาอ๋อจำได้ไหมคะที่เรามีการนะคะร่างภาพให้มีขนาดที่เหมือนจริงในวิชาลูกเสือ ในฐานของครูนะคะที่นักเรียนได้เรียนนะคะในเรื่องของอะไรคะ บางระจันนะคะที่ครูให้นักเรียนสเก็ตภาพนะคะค่ายของพม่านั่นแหละค่ะคือการร่างภาพนะคะต่อมานะคะในเรื่องของการระบายสีในการระบายสีเนี่ยระบายเพื่ออะไรคะเหมือนในรูปอย่างเงี้ยลูกระบายเพื่อให้เสมือนจริงให้เหมือนจริงมากที่สุดนะคะมันก็จะมีการใช้แสงและเงาแล้วก็ต้องให้แสงและเงาที่ถูกต้องเมื่อแสงนะคะสาดเข้ามาเจอวัตถุนะคะก็จะเกิดความสว่างนะคะแต่ถ้าอยู่หลังวัตถุก็คือจะเกิดความมืดต่อมาการแสดงระยะภาพค่ะระยะใกล้ระยะไกลนะคะถ้าอยู่ระยะไกลเราก็จะเห็นเพียงลางๆถ้าอยู่ระยะใกล้เราก็จะเห็นความเด่นชัดของภาพนะคะเพราะฉะนั้นภาพเสมือนจริงเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบนะคะทั้ง4อย่างเนี้ยครบนะคะครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น1ก็คือจะต้องเกิดจากแรงบันดาลใจ2นะคะการร่างภาพต้องเหมือนจริงที่สุดและ3นะคะการระบายสีก็จะต้องมีแสงเงาที่เสมือนจริงแล้วก็4ก็คือระยะของภาพต้องมีความใกล้ไกลอะค่ะเหมือนเวลาที่นะคะนักเรียนถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพใน Facebook นะคะมาลง Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็คือ นะคะให้ความรู้สึกเสมือนจริงแป๊บหนึ่งนะคะ มีเพื่อนส่งข้อความมาให้เนาะ เดี๋ยวคุณครูขอดูก่อน นักเรียนยังอยู่กับครูไหมคะตอนนี้หรือหลุดไปแล้ว
อยู่ค่ะ
แล้วทำไมมันขึ้นว่าโคโค่หลุดไปล่ะ เห็นโคโค่ส่งข้อความมา โอเค ยังอยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่าครูหายไปเมื่อไหร่นักเรียนต้องรีบบอกครูทันทีเลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการตัดทอนค่ะตัดทอนคืออะไรคือ มีไม่ครบนะคะอย่างเช่นในรูปเห็นปะ ตัดทอน การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แบบตัดทอนหมายถึงการสร้างสรรค์ที่ลดตัดทอนรูปร่างรูปทรงน้ำหนักแสงเงาและสีสันให้เหลือเฉพาะส่วนที่สำคัญที่ต้องนำมาเสนอ แล้วก็ผู้ดูเนี่ยต้องใช้จินตนาการมากขึ้นเพื่อให้เกิดคุณค่าทางความงามต่างๆนะคะเกิดความแปลกใหม่แล้วก็ลดความซ้ำซากนะคะซับซ้อนอะไรเงี้ยอย่างเช่นคราวที่แล้วใช่ไหมคะที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของภาพเสมือนจริง นักเรียนก็จะต้องวาดทุกอย่างครบแต่ในรูปเห็นไหมคะเป็นรูปผู้หญิงกำลังเล่นนะคะดนตรีอยู่ถึงไม่วาดครบเราก็ดูรู้ว่าทำไมคะมีคนกำลังเล่นดนตรีอยู่ถูกต้องไหมคะลูกเพราะฉะนั้นนะคะการนะคะที่เราจะสร้างรากภาพในลักษณะนี้นักเรียนจะต้องรู้จักการตัดทอนนะคะสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปแต่ยังคงไว้ซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นแล้วรู้ว่ารูปนั้นคืออะไรนะคะแนวทางการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แบบตัดทอนคือ1ค่ะการกำหนดแรงบันดาลใจก่อนทุกอย่างต้องมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นก่อนหลังจากนั้นเลือกสรรจุดเด่นมานำเสนอค่ะหนูก็ต้องมีการวิเคราะห์จุดเด่นแล้วก็ส่วนสำคัญของภาพนั้นนะ3และ4จุดให้รู้ว่า ถึงไม่วาดครบก็ยังรู้ว่าคือภาพอะไรต่อมานำจุดเด่นนะคะมาจัดลำดับความสำคัญนะคะให้เห็นส่วนประธานของภาพเพียง1จุดที่เหลืออีก 2-3 จุดให้เป็นส่วนรองของภาพอย่างเช่นภาพนี้ นะคะ ส่วนที่สำคัญคือหน้าของผู้หญิงเห็นไหมพอมีตามีจมูกนักเรียนก็คาดเดาได้แล้วว่านี่คือรูปผู้หญิงนะคะพอมีหน้าอกชัดเจนใช่เลย นะคะเล่นเครื่องดนตรีอยู่ไม่จำเป็นที่ต้องมีสายแต่ก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมคะกำลังดีดเครื่องดนตรีอยู่เนาะ <coughs> ต่อมาตกแต่งนะคะเพิ่มเติมนะคะให้เกิดเส้นนับหนักความกลมกลืนนะคะเพื่อให้เกิดถึงแม้ตัดทอนก็ยังดูรู้นะคะ โอเคต่อมานะคะการสร้างสรรค์แบบเหนือจริงค่ะเหนือจริงคือมองยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แบบเหนือจริงหมายถึงการใช้ความคิดและจินตนาการดัดแปลงบิดเบือนรูปทรงและองค์ประกอบต่างๆให้ผิดจากความจริงหรือเป็นเรื่องราวนะคะคิดที่ฝันไป ที่ฝันที่เป็นไปไม่ได้แต่กลับมีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงออกทางจินตนาการได้อย่างในรูปนะคะโต๊ะสุนัขป่านะคะ จะย่าคะที่บ้านหนู หมาเป็นอย่างนี้ป่ะครูเป็นแบบนี้ไหมคะลูกมีหลังเป็นโต๊ะอย่างนี้ไหมคะ มีไหมคะลูก ไม่มีใช่ไหมคะ รูปแบบในลักษณะนี้ศิลปินจะต้องใช้จินตนาการเยอะมากๆนะคะ ขั้นแรกก็คือเหมือนเดิมเลยต้องมีแรงบันดาลใจข้อ2ต้องหาจุดเด่นของภาพข้อ3นำส่วนประกอบรองและส่วนประกอบย่อยมาเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะคะแล้วก็อันที่4ก็คือมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะอันนี้คือนะคะอย่างที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ ต่อมาก็คือในรูปแบบของนามธรรมนะคะนามธรรมหมายถึงงานทัศนศิลป์ที่ไม่มีรูปร่างรูปทรงที่เหมือนจริงอะไรเลยไม่มีการแสดงเรื่องราวอะไรทั้งนั้นหากแต่ต้องการแสดงอารมณ์ความรู้สึกให้ปรากฏในรูปแบบนะคะของรูปร่างรูปทรงและเรื่องราวงานทัศนศิลป์ที่แสดงออกจึงมีความสนุกตื่นเต้นนะคะน่ากลัวความเศร้าความนุ่ม นวลความแข็งแกร่งอย่างในรูปนี้นะคะ เป็นนามธรรมนะคะก็คือเรามองไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ศิลปินบอกว่าศิลปินนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็สวยงามนะคะแนวทางการสร้างสรรค์ของ ทัศนศิลป์แบบนามธรรมก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจเป็นการแสดงความรู้สึกนะคะความประทับใจหรือการสะเทือนใจที่เห็นแล้วแบบมีความรู้สึกมันกระตุ้นความรู้สึกมากนะคะ2แทนค่าความรู้สึกด้วยทัศนธาตุนะคะก็คือจะเป็นพวกจุดรูปร่างเส้นรูปทรงนะคะที่ครูสอนไปแล้วนะคะนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบเป็นการนำเส้นสีค่าน้ำหนักที่ใช้นะคะแทนค่าความรู้สึกเข้าไปนะคะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะอย่างในรูปอย่างเงี้ยเราดูไม่รู้เลยว่าอะไรแต่นี่นะคะ คุณสมศักดิ์นะคะชาวธาราพงศ์นะคะศิลปินบอกไว้ว่านี่คือทิวทัศน์อวกาศนักเรียนนะคะเป็นไงเหมือนไหมคะนักเรียนดูรู้ไหมคะว่านี่คืออวกาศนะคะแต่ว่าศิลปินบอกว่าเฮ้ยนี่คืออวกาศนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะวันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของนะคะ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์มีด้วยกันทั้งหมด4แบบด้วยกันคือ1นะคะการสร้างสรรค์แบบเหมือนจริงนะคะ2นะคะการสร้างสรรค์แบบตัดทอนนะคะ3การสร้างสรรค์แบบเหนือจริงและ4นะคะ การสร้างสรรค์แบบนามธรรมนะคะเพราะฉะนั้น เพื่อให้นักเรียนนะคะมีความเข้าใจนะคะในบทเรียนนี้นะคะครูก็จะขอให้นักเรียนนะคะทำ mind map นะคะเกี่ยวกับเทคนิควิธีการของศิลปินในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะเดี๋ยวครูจะ copy link ตัวนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ อยากเข้าไปดูนะคะเพื่อทำ mind map โดยละเอียดอ่ะ ครูใส่เข้าไปให้แล้วนะคะ โอเค นะคะ ครูก็แชร์นะคะลิงก์ที่นักเรียนนะคะจะเข้าไปศึกษาโดยละเอียดแล้วนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะทำ mind map นะคะ ทำ mind map วิชานี้ก็คือนะคะจะเป็นในเรื่องของเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์ของศิลปินนะคะมีด้วยกันทั้งหมด4แบบจำได้ใช่ไหมคะลูก4แบบมีอะไรบ้าง 1. เหมือนจริง 2. ตัดทอน 3. เหนือจริงและ4คืออะไรคะนามธรรมนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ เขียน mind map นะคะ โดยที่ตรงกลางนักเรียนก็เขียนว่าเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์งานของทัศนศิลป์นะคะของศิลปินนะคะและเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็แยก mind map ออกเป็น4อย่างแล้วก็ในแต่ละอย่างนะคะมีทั้งหมด4หัวข้อนักเรียนก็เขียนเข้ามาว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ละอย่างเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะแล้วก็นะคะระบายรูปแล้วก็วาดรูประบายสีนะคะตกแต่ง mind map ให้สวยงามนะคะเดี๋ยวครูจะรอนะคะ เช็คงานนักเรียนนะคะครูให้เวลาทำนะคะ ส่งเมื่อไรดีเอ่ยนะคะส่งเมื่อไรดีคะ
อาทิตย์หน้า
อะไรนะคะ ส่งเมื่อไรดี
อาทิตย์หน้าค่ะ
ครูขอวันพุธได้ไหมวันพุธเราได้เจอกันที่โรงเรียนได้ไหมคะ มีเวลาทำ2วันเสร็จเนาะ โอเคไหมคะ
พุธหน้า
<laughs> วันพุธนี้นะคะนักเรียนมาโรงเรียนนะคะโอเคเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะเอาการบ้านของครูทั้งหมดตอนนี้มีกี่อย่างแล้วคะมี4อย่างนะคะให้นักเรียนเอาการบ้านทั้งหมดมาส่งครูด้วยนะคะอย่าลืมกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูก็จะจบนะคะการสอนเรื่องเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์ทัศนธาตุของศิลปินนะคะเดี๋ยวขอทวนอีกรอบนึงมีทั้งหมดกี่อย่างคะนักเรียน มีทั้งหมดกี่อย่างคะ อรสา
เจ็ดหรือสี่
มี4อย่างนะคะ1คือภาพอะไรคะ
เหมือนจริง
เหมือนจริง2
เหนือจริง
ไม่ใช่2ตัดทอน3
สามเหนือจริง
เหนือจริงและ4สุดท้ายคือ
นามธรรม
นามธรรมนะคะโอเคนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจเนาะเดี๋ยวครูจะนำเอานะคะวิดีโอคลิปนี้นะคะไปใส่ไว้ในช่อง YouTube ของครูนะคะแล้วก็ครูก็จะ Copy link นะคะมาวางให้นักเรียนสำหรับคนไหนที่อยากเรียนซ้ำๆหลายๆรอบเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 มากๆนะคะที่เข้ามาเรียนวิชานี้เดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันนะคะครูได้เตรียมบทเรียนไว้แล้วนะคะก็คือจะเป็นเรื่องราวของ ศิลปินนะคะสาขาต่างๆนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานนะคะให้นักเรียนได้เรียนกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากค่ะสวัสดีค่ะ